สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความเชื่อมั่น เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี แต่อย่างไรก็ตามคนเรามันก็มีเวลาที่ได้ต่างกันไป บางคน ทำแป๊บๆ 2-3 วันเขาก็สำเร็จ แต่บางคน 2-3 เดือนก็ยังไม่เห็นผล บางคน 2-3 ปี ก็ไม่ได้ผล มันเลยเกิดความท้อแท้ใจในการทำ แต่เชื่อมหาเดวีนะคะ คนที่ดีอย่างน้อยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ปล่อยให้เราตันหรอกค่ะ มันก็ยังมีปล่องมีรูให้เราได้ลอดไปเสมอ อันนี้มันไม่ใช่การพูดง่ายๆ แล้วเพื่อที่จะปลอบประโลมใจ แต่มันคือความจริงในชีวิต บางทีชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่เมื่อมันไม่ง่ายเราก็ต้องสร้างพลังใจ ดึงพลังแห่งจักรวาล สู้อดทนแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่บางทีด้วยบางอย่างด้วยความผูกพันด้วยบ่วงบางอย่างที่ไม่สามารถตัดใจเดินจากได้ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลมาให้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้การขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภจะมีโชคฟลุกๆเงินฟลุกๆเข้ามาในมือค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือกไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น สู้ฟันฝ่ามันไปให้ได้เพื่อความสำเร็จค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ ระมัดระวังความผิดหวังค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ เป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินก็ได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ยังคงเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ขอให้ใช้คำนี้คือคำว่าอดทน แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ การเงินจะมีเข้ามาอาจจะเป็นเงินรายได้พิเศษที่จะมีเข้ามา ที่จะทำให้คุณไม่ต้องขัดสนค่ะยังคงเหนื่อยกับการงานยังคงยุ่งวุ่นวายกับบริวารแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แม้บางสิ่งที่ไม่ได้เป็นดั่งใจแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตลอดไปมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นคือบางทีสิ่งที่ดีที่สุดเราก็ต้องสร้างพลังใจก็รู้อยู่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่เมื่อเราสร้างพลังใจมันก็มีพลังบวกในการต่อสู้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะจะได้โชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคมาให้คุณอาจจะเป็นทั้งโชคการงานการเงินความรักก็เป็นไปได้ค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการบางครั้งงานไม่เป็นดังเป้าหมายทำแล้วทำอีกแต่มันก็ไม่ได้เป็นดังเป้าที่หวังหรือต้องการ ถ้าหากเราไม่คาดหวังมันก็ไม่อาจที่จะผิดหวังได้แต่บางครั้งคนเราเนาะมันไม่มีความหวังมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะทำอะไรเราก็ต้องมีความหวังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้ได้หวังเยอะมากเกินไปค่ะอุปสรรคยังคงมีให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันเดี๋ยวเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องนี้เยอะวุ่นวายค่ะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างเครียดวิตกกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าอดทนแล้วให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 เกณฑ์ของความรักคนโสดยังคงต้องเงียบเหงาคนมีคู่ความรักยังคงเป็นไปเรื่อยๆแต่ความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ค่ะการเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีโชคฟุกๆมีเงินรายได้พิเศษและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานไม่เป็นดั่งเป้าหมายระมัดระวังความผิดหวังบริวารไม่เป็นดั่งเป้าค่ะการเดินทางไกลปลอดภัยดีความสุข เกี่ยวกับสุขภาพแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ